สวัสดีครับท่านผู้ชม ลุงเหน่งจะมาทำ นี่ ลุงเหน่งจะมาทำทอดมัน ถ้าทางบางจังหวัดเขาจะเรียกปลาเห็ด เหน่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ทางบ้านเหน่งลุงเหน่งเรียก ปลาทอดมัน เดี๋ยวลุงเหน่งจะมา ทำให้ดู ส่วนผสม อันนี้จะเป็นเนื้อปลาที่ลุงเหน่งไปหามาตามที่ในคลิป ถ่ายให้ดูแหละ ปลาไปทอดแหไปอะไรมานี่แหละลุงเหน่งก็ มา เอามาเข้าเครื่องปั่น ทีนี้ก็จะมาทำทอดมัน ส่วนผสมก็จะมีไข่ไก่นี่ปลาไม่เยอะไงปลาประมาณถ้วยเดียว ไข่ไก่ก็มีเกลือมีน้ำตาลทราย มีผงนัวหรือผงชูรส อันนี้เราก็จะมาผสมให้มันเข้ากัน ลืมบอกท่านผู้ชมนี่อีกหนึ่งอย่างคือใบมะกรูด ปกติแล้ว ทอดมันทั่วไปก็จะใส่ ครบเครื่องแบบที่ลุงเหน่งบอก ที่ขาดอีกอย่างคือถั่วฝักยาวแต่นี้ทำกินเอง เราไม่ต้องใส่ก็ได้ ทีนี้เราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็ทำเงี้ยผสมให้มัน เข้าเนื้อกันอะ ทั้งน้ำตาลเหตุที่ใส่น้ำตาลเพราะว่า เราต้องใส่เกลือให้มันมีรสชาติขึ้นมาแล้ว น้ำตาลก็จะไปตัดความเค็ม ใส่พอประมาณนะฮะถ้าชอบหวานก็ใส่เยอะหน่อย ถ้าเป็นคนกินเค็มก็ใส่น้อย ใส่น้อยเพื่อไปตัดเค็ม ก็จะเริ่มมีสีสันแล้วเห็นไหม ถ้าชอบรสเข้มข้นรสเผ็ดกว่านี้ก็ใส่พริกลงไปอีก แต่ถ้าชอบแบบธรรมดาธรรมดาก็ แค่นี้พอแล้ว แต่ลุงเหน่งว่ามันน้อยไปนะเนี่ย มันเหมือนกับ จะไม่ค่อย มีเขาเรียกรสอะไรรสเข้มข้นของพริก เดี๋ยวต้องใส่อีกหน่อย มันไม่มีคนถ่ายให้แล้วก็ไม่มีที่จับกล้องด้วย ก็เลยต้องอย่างนี้แหละ ทำไปหยุดไป ก็ใส่ไปอีกหน่อยนึงน้อยกว่าเมื่อกี้หน่อย นี่เราก็พยายามคลุกเคล้าให้เข้ากัน เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยมาดูใหม่ครับ อันนี้ก็ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะสังเกตดูนะฮะ เนี่ย เนื้อปลาสร้อย ปลาขาว ปลาอะไรเนี่ย ตัดหัวเอาไส้ออกเสร็จแล้วก็มาเข้าเครื่องปั่นเลย ก็อาจจะต้องมานั่งเลือกกระดูกที่มันชิ้นใหญ่ๆหน่อยหนึ่งแค่นั้นเอง อันนี้ก็ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันใหม่ ดูตอนเวลาทอดกินนะ เสร็จแล้วนะครับ ทอดมันปลาลุงเหน่งบ้านสามน้ำ มีของอร่อยๆมาโชว์กันอยู่บ่อยๆ แต่ไม่บ่อยมาก อันนี้ก็ตั้งอกตั้งใจทำเลยนะเนี่ย ทอดมันน่ากินน่ากิน ดูสิครับท่านผู้ชม เป็นปลาสร้อยปลาขาวปลาตะเพียน ถ้าตัวใหญ่หน่อยเราก็แล่เนื้อออกมา ถ้าตัวเล็ก แล้วก็ตัดหัวออกเอาไส้ออกแล้วก็เข้าเครื่องปั่นได้เลย นี่ก็จะเป็นเครื่อง ที่ลุงเหน่งไปสั่งมา เนี่ยเครื่องปั่น ปั่นเนื้อปลาเมื่อวานนี้ ได้ไปหนึ่งแผล ลืมเอาเนี่ยมันเป็นที่สวมอย่างเงี้ย ลุงเหน่งลืมเอาออก เนื้อปลามันอยู่ข้างใน เหน่งก็เอามือล้วงลงไป นี่ ได้มาหนึ่งแผล คมมาก คมจริงๆ คมที่สุด ไม่งั้นไม่ได้กินเลือดลุงเหน่งอะ <laughs> โดนเข้าไปหนึ่งแผลสบายไป อันนี้จะเป็นฝาปิด จะมีฝาปิดนี่ แล้วก็จะมีตัวมอเตอร์อยู่ข้างบนอีกทีนึง อันนี้จะเป็นเครื่องปั่นเนื้อปลาของลุงเหน่ง ลุงเหน่งก็ชอบทำกับข้าวไปเรื่อยแหละ ทอดมันบ้าง หอยทอดมั่ง เล้งแซ่บ ขาหมูต้มยำ โรตีก็ทำได้นะ โรตีก็มีสองสูตร โรตีแบบบังอะ ลุงเหน่งก็ทำทั้งนั้นแหละ เคยทำขายทำอะไรอยู่ เดี๋ยวมีคลิปดีๆ หรือว่าทำอาหารทำอะไรเกี่ยวกับพวกเนี้ยลุงเหน่งจะถ่ายให้ชมใหม่ ก่อนอื่นก็ กระทะตั้งน้ำมันใส่ แต่น้ำมันต้องเยอะหน่อยนะ เพราะว่ากันมันติดกระทะ ถ้าติดกระทะมันก็จะดำ มันจะไหม้ ก็ใช้น้ำมันเยอะหน่อย มันจะได้ลอยฟูๆ แต่ใส่ไข่น้อยไปหน่อย ใส่ไข่แค่ฟองเดียว ถ้าจะให้ฟูมันต้องใส่สองฟอง สามฟองนะ ก็ต้องเตรียมน้ำไว้ น้ำเอาไว้ชุบมือ เวลามาหยิบทอดมันจะได้ไม่ติดมือ เดี๋ยวรอไฟร้อนอีกหน่อย รอน้ำมันร้อนไม่ใช่รอไฟร้อน <laughs> เฮ้ย พูดผิดพูดถูก เปิดแป๊บเดียวควันขึ้นแล้ว ได้เวลา ไม่มีที่ตั้ง ไม่ได้เอาที่ตั้งกล้องเข้ามา ตอนนี้ถือมือหนึ่ง ทอดมือหนึ่ง เอาที่สบายใจ <laughs> มีแต่แผลนิ้วลุงเหน่งอะ ทำอะไรนิดอะไรหน่อยก็ ลุ่มล่ำลุ่มล่ำ เดี๋ยวมีดมั่งเดี๋ยวเข็มมั่ง เดี๋ยวเบาไฟหน่อยแรงเกิน มันจะไหม้ซะก่อนสุก พอแค่นี้ก่อน เนี่ยมันจะสุกทั่วถ้าเราใช้น้ำมันเยอะๆน้ำมันน้อยมันจะสุกไม่ทั่ว พอรู้ว่ามันได้แล้วก็ ใส่ให้น้ำมันสะเด็ด อยู่คนเดียวมันก็รกไปหน่อยนะ สีสันน่ากิน น้องหนึ่งลองทอดชิมดูแล้วอันหนึ่งอร่อยดีเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จแล้วกันแล้วกัน เสร็จแล้วครับทุกคน นี่ ของดีของอร่อยทอดมันปลา ปลารวมครับมาทานทอดมันด้วยกันครับ ลองชิมทอดมันท่าหน่อย ยังร้อนอยู่เลย ร้อนร้อนร้อน ร้อน มันร้อน อันไหนเย็นมั้งเนี่ย นี่อันนี้เย็นแล้ว ยังอุ่นๆยังไม่เย็นจัดลองชิมเนื้อ อร่อยดีเหมือนกันนะ อร่อย เด้งๆหนึบๆ ก็ยังมีก้าง เห็นไหมนิดๆหน่อยๆนะ เพราะว่าใช้เครื่องปั่นเอา แต่อร่อยแน่นอน อร่อยแน่นอน ลุงเหน่งปรุงรสก็อาศัยความเคยชินอะ ใส่โดยไม่ต้องชิม อร่อย โอเค กินด้วยกัน